สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สาม ตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันนี้ เงินบาทอ่อนค่าที่บริเวณ สามสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ Gold Spot เคลื่อนไหวที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสาม ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหกศูนย์สอง จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ท่ามกลางการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี ออกมาสูงกว่าคาดการณ์บ่งชี้ตลาดแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง ล่าสุด ซี บี Group คาดการณ์มีโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และให้โอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤศจิกายนลดเหลือเพียง สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐที่จะประกาศในวันศุกร์นี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดขณะที่ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความวิตกกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางหลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็กลายเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจและหากเกิดกรณีที่เลวร้ายเกิดภาวะสงครามที่รุนแรงและขยายวงก็อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อทุกสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้นน้ำมันรวมถึงเศรษฐกิจโลกสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนสิงหาคมจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ประจำเดือนกันยายนราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สาม ตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ สี่ ครั้ง ราคาครั้งที่ สี่ ปรับลดลงมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ สามร้อย บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ